โปรโมชั่นใหม่จาก OverTopup สำหรับเติมฟีฟ่าแต่ไม่ใช่แค่ฟีฟ่าคุณยังเติมเกมมือถือมากมายบนหน้าจอไม่ว่าจะเป็น Genshin Ragnarok แอล โอ แอล หรือ อาร์ โอ วี แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน FIFA Point ในราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และแจ้งว่ามาจากเพจเราเนี่ย ทักไปนะครับเขาลดให้อีกนะทุกคน อย่าลืมนะครับ OverTopup ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ จัดไป มาต่อกันที่ fifacoin.com นะครับ รหัส ZEALX นะครับ บนหน้าจอนี้กรอกเลยลด ห้าเปอร์เซ็นต์ search ใน Google ตามนี้ได้เลยนะครับ พอเข้าไปปุ๊บก็เตรียมตัวไป search หา coin ที่ทุกคนต้องการนะครับ ราคาก็มีทั้ง PlayStation แล้วก็ Xbox รวมถึง พี ซี ด้วยกรอกโค้ดทางด้านขวาบนหน้าจอเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ fifacoin.com เอาละครับ และนี่คือโพคารี่สเวทเครื่องดื่มไอออนดริงก์มีประโยชน์มากมาย ดื่มได้ตลอดไม่ว่าจะออกกำลังกายแห้งไม่สบายตัวร้อนเพื่อความสดชื่นหรือจะเล่นเกมหัวร้อนก็ตามนะครับ หาซื้อได้ง่ายๆที่เซเว่นท็อปมินิบิ๊กซีและออนไลน์จาก Shopee Lazada ได้หมดจัดไป เอาละครับ สวัสดีคนดูจากทุกช่องทางนะครับพบผมซีลอตและ FIFA 23 วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสาม สิงหานะครับ เวลาเที่ยงคืนมีอัปเดตเหมือนเดิม แต่ช่วงนี้พรีเมียร์ลีกเพิ่งเปิดสนามนะ ดูบอลกันเพลินวันเสาร์ผมก็ไม่ได้มา stream นะ เพราะว่ามันมีบอลดูเยอะนะ วันนี้ก็ยังบอลไม่จบนะครับ ในระหว่างที่ผม stream หรืออัดคลิปนี้อยู่ลิเวอร์พูลก็ยังเตะอยู่นะครับ เรียกว่านาทีเจ็ดเจ็ดแล้วแต่ผมต้องมา stream ก่อน เดี๋ยวไม่ได้อัปเดตนะครับ ก็มานะมา โอเค วันนี้เนี่ย เมื่อวานด้วยดีกว่า อัปเดตควบเมื่อวานด้วยนะโอ้ มี member ใหม่มาเหรอโอ้โห ในระหว่างที่ทุกคนดูบอลมียันนภัทรกด member ให้ผมนะครับโอ้โหขอบคุณมากนี่ม่วงเริ่มต้นเฮ้ยไม่ได้เพนไม่ได้อะไรเลย แต่ว่ากด member ให้ผมขอบคุณนะครับ นะขอบคุณนะครับยันนภัทรนะครับ อ่ะอ่ะมามาความมาทันอัปเดตพอดี ก็เริ่มเลยนะครับ ผมเพิ่งทำอลองโซ่ตัวยืมมา แต่ว่าผมทำไปเกือบเกือบหมดแล้วนะพอดีอลองโซ่มันมาเมื่อวาน เดี๋ยววิเคราะห์ให้ฟัง ชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นอดีตนักเตะลิเวอร์พูลนะ เราก็ต้องทำอยู่แล้วอ่ะต้องทำอยู่แล้วอ่าเดี๋ยวเอาตัวยืมไปเล่นในไลฟ์อ่ะนะครับ ตัวยืมไปเล่นในไลฟ์มาดูพลังกันก่อน วันเนี้ยผมพูดถึงใครบ้างดี ผมพูดถึงอลองโซ่ แล้วก็พูดถึงหลุยส์คอสตาที่เพิ่งมาวันนี้เลย อลองโซ่มาเมื่อวานนะ แล้วก็ แปดสิบสองคูณร้อยเนี่ยมาเมื่อวาน เดี๋ยวน่าจัดอยู่เหมือนกันนะครับ แปดสิบเจ็ดบวกเพย์พิกยังอยู่เหมือนเดิม ซองพวกนี้เป็นซองบังคับทำนะ ซองบังคับทำ ผมเปิดได้ฟิลิเป้คูตินโญ่มาเลย จากซองเนี้ยแหละนะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ทำนะ แนะนำให้ทำ แต่เดี๋ยวไปเปิด แปดสิบสองก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมเปิด แปดสิบสองคูณร้อยให้ดูก็ได้ เพราะว่า ซ้ำเนี่ยมันก็ยังย่อยได้ นะซ้ำเนี่ยมันก็ยังย่อยได้เพราะฉะนั้นผมจัดอันนี้ก่อนย่อยได้ไม่เท่าไหร่ มันยังเปิด player pick ได้นะอ่ะ แต่ถ้าคุณสิบไว้ก่อนแล้วกันนะทำแพ็คที่มันทำง่ายๆก่อน มา วิเคราะห์อลองโซ่ก่อนเลยดีไม่ดีผมก็ทำอยู่แล้วนะครับมา มากอสอลองโซ่นะครับ ซาบี้อลองโซ่นะครับก็ มาในแบบว่าเก่งที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับก็คือง่ายๆเลยก็คือเท้าห้า skill ห้านะ work rate เป็น mid high ก็คือเป็น work rate ที่ดีที่สุดสำหรับกองกลางรับหรือกลางแนวลงต่ำเติมน้อยคุมจังหวะอลองโซ่มีทุกอย่างที่ชื่นชอบเลยนะครับที่ผมชอบเลยแล้วมัน work rate ก็เข้ากับเจ้าตัวด้วยนะครับ ไหนจะเท้าห้า skill ห้าอีกทำแบบผมไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับ การเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้เป็น ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ตามเนื้อผ้านะครับ เอ่อ stat โหดมากนะไม่ว่าจะเป็น strength เรื่องรับที่มันโหดจะจัดจ่ายบอลเต็มเหนียวทุกอย่างแล้วก็ เลี้ยงบอลจับบอลเนียนกริบยิงได้เมื่อมีโอกาสการวิ่งก็โหด เทรด จ่ายมีหมดทุกอันนะครับ ไม่มีไหนไม่มีผมแปลให้ฟังก็แล้วกันนะครับ ซาบี้อลองโซ่นี่ก็เรียกว่าเป็นนักเตะที่ขึ้นปกฟีฟ่าในปีฟีฟ่า สองพันสิบสอง นะครับเก่ามากแต่ว่า ก็เอบันทึกเอาไว้นะครับซึ่งมันก็เลยมาเป็นการ์ดใบนี้นั่นเองนะทุกคนราคาอยู่ประมาณ หกแสน ค่อนข้างแพงแต่ ถ้าชอบก็ไม่แพงหรอกครับผมว่า ไม่รู้จะได้เล่นเวอร์ชั่นแกเก่งขนาดนี้ปกติกากทุกเวอร์ชั่นเลยนะครับ มีเวอร์ชั่นดีๆมาก็จัด แล้วก็ stat เคมีแบบนี้นะผมใส่สมอแน่นอน strength เต็มโดดสูงตัวร่างกายดีอยู่แล้วนะสูงหกฟุต เลี้ยงก้อนข้างดีจ่ายเต็มอยู่แล้วฟรีคิกได้ด้วยที่สำคัญวิ่งเต็มนะครับผมเลือกสมอเรือแน่นอนนะ อ่ะต่อจากลองโซ่มีในส่วนลุยส์คอสตานะครับ ก็เป็นเวอร์ชั่นนักเตะหน้าปกเหมือนกันนะครับลุยส์คอสตานี่ก็ work rate เป็น high mid ตามสไตล์ตัวรุก นะครับเล่นได้ทั้ง เอส ที ซี เอฟ แล้วก็ CAM เท้าไม่ดีไม่ห้านะครับแต่ว่า skill move ก็ห้าดาวเลยแล้วก็ เปลี่ยนได้หลายตำแหน่ง stat ค่อนข้างดีใส่ฮอกแน่นอนเพราะว่ายิงจะได้เต็มพอดีแล้วก็วิ่งเต็มพอดี เลี้ยงกับจ่ายเต็มหมดแล้วไม่รู้จะเอาอะไรถามว่าผมทำไหม โอ้มันตัวรุกมันเยอะแล้วอ่ะผมเลยไม่อยากทำนะครับแต่ผมจะแปลให้ฟังครับ เขาบอกว่าลุยคอสตาเนี่ยมันเป็นฟีฟ่าเก้าสิบเก้าหรือฟีฟ่าหนึ่งเก้าเก้าเก้านั่นเองนะครับก็คือเก่ามากตอนนั้นเนี่ยเขาเเป็นนักเตะของฟิโอเรนติน่านะ ก็คือ มาขึ้นปกฟีฟ่าตอนเป็นฟิโอเรนติน่านะครับ ใครที่เกิดทันหรือว่าอินเนี่ยก็ทำได้นะครับมันก็ ไม่ค่อยมีหลุยส์คอสตาที่มันเก่งแจ่มๆนะแต่ว่าในเมื่อมันมีหลุยส์คอสตาที่ เก่งมานะครับอยากจะลองเล่นดูก็ ก็คือจัดได้นะจัดได้ trait ก็คือมี trait ยิงครบเลยรอบนี้มาแบบว่า มาเป็น trait ยิงครบเลยนะครับมีทั้งไซส์ก้อยมีทั้งปั่นมีทั้งจ่ายเห็นไหมมีความเป็น playmaker ด้วยอยู่แล้วนะครับสำหรับหลุยส์คอสตาก็ จัดได้ตามสะดวกเลยถ้าหากว่าชอบนะครับถ้าหากว่าชอบ ผมก็ไม่ค่อยเชียร์มากนะเพราะว่าตัวรุกมันค่อนข้างเยอะแล้วนะ ก็เฉยๆแต่เราจะมานี่ ทำแพ็คเอ่อที่มาเมื่อวานก่อนแปดสิบสองคูณร้อยอันนี้ถ้าซ้ำไม่เป็นไรเลยเพราะว่าผมเนี่ย ก็จะไปจัดในส่วนของเอ่อ ชาบี้อลองโซอยู่ดีนะครับ แต่มันมีเวลาทำหลาย ห้าวันใช่ไหมเดี๋ยวค่อยจัดพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะว่า ผมก็เพื่อนๆคนดูไปดูบอลกันอยู่ด้วยนะช่วงนี้ผมก็ ค่อยว่ากัน นะเดี๋ยวจัดแพ็คนั้นแหละแต่ว่าผมมาเปิดแพ็คแล้วผมดวงดี ผมเปิดได้คูตินโญ่มาพร้อมกับอะไรอ่ะ เออผมจำไม่ได้แต่ว่ามาสองคนเลยแต่ผมเลือกคูตินโญ่เพราะมันแพงกว่าผมจำไม่ได้ว่าอีกคนหนึ่งใครผมเปิดตอนดูบอลเมื่อวานนี่แหละ อืมเปิดตอนดูบอลเมื่อวานก็เลยแบบว่า จำไม่ได้นะแต่ว่าผมเปิด player pick แล้วผมชอบดวงดีเพราะฉะนั้นผมก็จะเปิด player pick ก่อนแล้วกันอืม มา เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยสองซองนะครับในคลิปนี้ก็วิเคราะห์นักเตะเสร็จก็เปิดแพ็คซะหน่อยนะแพ็คซะหน่อย ผมก็ ไอ้แพ็คที่มันทำนานๆเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำตุนไว้เปิดตอนคนดูเขาว่างมาดูดูบอลกันเสร็จก็แล้วกัน เดี๋ยวซัดนี่ก่อนเลยนะครับ ซัดในส่วนของแปดสิบสอง ง่ายมากๆนะครับเราก็สูตรเดิม นะสูตรเดิมคือแปดสิบสอง เก้า แปดสิบเอ็ด หนึ่ง แต่ก็อย่างที่บอกมันไม่ต้องเป๊ะก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันมีการ์ดดำ rate สูงอยู่แล้วนะครับซึ่ง เราก็ เลือกเอาอะนะผมพยายามจะให้มัน rate ต่ำๆมันไปก่อนนะว่าผมก็ไม่รู้มีอะไรใบไหนบ้างมีมีแปดสองอยู่ แล้วก็แปดสองไปแทนปุ๊บเดียวได้แล้วนะครับแปดสิบเจ็ดบวก player pick ทำเปิดทีละซองก็แล้วกันนะทำเปิดทีละซอง มาเปิดไปทำไป ผมชอบได้ตัวดีแต่ไม่รู้เปิดในคลิปนี้ดวงดีเปล่านะ แปดเจ็ด player pick เลือกสี่ มา ไม่น่าพูดเลยฮะ ไม่มี พรีเมียมเลยอ่ะ นะ ได้ดีสุดเอมิเล่ชาน ผมขายเคซีเย่ทิ้งละผมได้เงินทุนมาเพิ่มแล้วแล้วก็ ขายอาร์ไนไปแล้วเพราะผมเปิดได้ฟิลิเป้คูตินโญ่ใช่ไหม แล้วก็เอาลองโซ่มาลงต่อไหนจะอะไรลูนี่ก็ยังอยากจะลองกันอีกเพราะฉะนั้น ผมก็เลยแทบจะไม่เหลือตัวขายได้แล้วนะในทีม อืม อ่ะหาแปดสองอีกที่เหลือเลย ไม่เหลือตัวขายได้แล้วครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องไปซื้อตัวแล้วอะมัน untrade เอส บี ซี ดูโรเลนเต้สิดู มันโหดหมดแล้วนะครับ ทุกคนมันโหดหมดแล้ว ก็เลยแบบ เออ ก็ฟินดีนะครับ ได้เล่นตัวแบบว่าที่ไม่ต้องเอาเงินไปทำแฮกเล่นอ่ะ พูดง่ายๆเลย ณตอนนี้นะ คือเอาเงินไปทำแพ็คเล่นบ้างเปิด การ์ดเล่นซื้อนักเตะมาลองแล้วก็อ่ะ เดี๋ยวก็ต้องขายแล้ว เพราะว่า มัน เดี๋ยวมันก็เปิดได้แล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยวมันก็เปิดได้ตัวมันเลยมาลองมาเล่น มันก็เลยแบบว่า เออ อ่ะ ผมย่อยอีกนิดนึงนะ ต้องใช้การ์ดดำด้วย ใช้การ์ดดำด้วย อันนี้ใช้แปดเอ็ดอีกสองใบ ลองใส่ดู นะเกรดถึงแล้วนะครับ เอาการ์ด untrade ไปย่อยดู มา ก่อนผมจะไปอ่านเม้นต์ในไลฟ์เนี่ย เดี๋ยวผมขอซัดอันนี้อีกแพ็คหนึ่งให้คนที่ดูคลิปนี้ย้อนหลังดูนะครับ ก็ ใช้ rate เท่าไหร่ดี เอ่อแปดเอ็ดแปดสองอ่ะผมว่าน่าจะพอ อืม เอาแปดเอ็ดแล้วกันนะ การ์ดดำเยอะมาก การ์ดดำผมล้นเลย ล้นล้นเลย ดูดิแทนตัวแปดสามก็ได้ แปดสี่ก็ได้ อู้ สบายอะ การ์ดดำเหลือๆเลย มา ลิเวอร์พูลเป็นไงบ้างแล้วไม่รู้นะนี่แฟนทั้งสิงห์บลูทั้งหงแดงกำลังลุ้นกันอยู่นาทีแปดเจ็ดแล้วนะครับ เราต้องมาอัดคลิปอัปเดตก่อน เดี๋ยวไปดูต่อไม่ได้นะ มา หมับเข้าให้สีชมพูขอแค่สีชมพูเอง โอ้โห เดินมากอสเมล ดวงไม่ดีเลย เดี๋ยวไปจัดทีมเล่นในไลฟ์ก่อน ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ทำแน่นอนนะ แพ็คนี้ เดี๋ยวรอให้พ้นวันเสาร์อาทิตย์ไปแล้วจะได้มาดูด้วยกันในไลฟ์นะครับ ก็เดี๋ยวไปเล่นลองโซ่เล่นคูตินโญ่อะไรก่อนเลนเต้งั้นเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมไปอ่านเม้นต์ในไลฟ์ก่อน